สวัสดีครับวันนี้อยู่กับปู่ช่างต้นทาทาชนบรุรีตัวนี้เคสโคตดขึ้นโอทูนะฮะเก้ไม่หายระบบไฟช็อตรวนอยูนะ่ชุดหน้าคัดคมนะต่อตรงเข้ากับพัดลมคอนเดนเซอร์แล้วก็ตัวฟิลฟิล encer, Air คอนเดนเซอร์คอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะตัวนี้ ขาดเนี่ยสามสิแอมไม่ละลายแล้วก็ลูกค้าก็าไปต่อตัว a อนะชุดนี้สองตัวนี้เอกับคนะอ,อ,อททโมเพรสเตอร์แอร์นะฮะต่อต่อสวิตโทโมแยกต่างหากเข้าไปในตู้แอร์ระบบแอร์ถ้าต่อตรงไว้มันจะช็อตเข้ากล่องนะกล่องจะเสียแล้วมันก็จะลามไปรถวิ่งไม่ได้ฮนะจะลงโอทูเซนเซอร์ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ระบบแอร์ใช้ไม่ได้นะจะต้องตัดระบบแอร์ทิ้งก่อนตอนนี้อ่าสายไฟนะะเดี๋ยวอันนี้ตัดออกไปแล้วนะแล้วก็ชุดนี้นะฮะวิวตัวสามสิมแอมตัวนี้นะก็คือเดี๋ยวจะต่อแยกออกมาต่างหากเลยแยกใหม่ที่มันช็อตันละลายนะแล้วก็สายไฟท่อนตัวนี้ก็ตัดออกแล้วเนะี่ยต่อคืนส,สภาพเดิมโอเค อ่าหลังจากแก้ระบบสายไฟแล้วนะต่อสายไฟเข้าระบบเดิมนะอันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะคือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น A สามสิบหกบีนะเป็นรุ่นใหม่นะครับอ่าชุดสายไฟชุดนี้จะเป็น A สามสิบหกบีนะแล้วก็เปลี่ยนกล่องลองเทสกันดูอันนี้รอบจะสั่นโอทูลบไม่ออกนะฮะสำหรับคันนี้นะอ่าเดี๋ยวว่าากันอีกทีดูหลังจากเปลี่ยนแล้วจะหายไหมนะ อ่ะคันนี้หลังจากเปลี่ยนชุดสายไฟแล้วนะเปลี่ยนชุดสายไฟแล้วมาสตาร์ทเครื่องฟังดูนะฮะอ่าอันนี้ก็จะมีกล่อง ECU ใบหนึ่งนะครับเปลี่ยนเป็นจาก A 3 6นหฮนะเป็น A 3 6 B นะครับอ่า A 3 6เป็น A 3 6 B เ,เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาเช็คโค้ดดูกันนะว่าโค้ดมีไหม ไออ้กล่งจากที่เดิมจะมีโค้ด O2 s e เซ o r ขึ้นนะโค้ดไม่มีแลนะนะโค้ดหายไปละเันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเคสนี้นะลูกค้าทำไล่แปลงระบบสายไฟมานะสายไฟช็อตนะอันนี้ก็จับการทำคืนระบบเดิมนะแล้วก็เปลี่ยนชุดสายไฟ จาก A 3 6ให้เป็น A 3 6 B นะแล้วก็พร้อมกล่อง ECU นะอันนี้ก็ได้ระบบคืนเดิมนะจบสวยๆครับเรื่องรถทาทานึกถึงชันตนทาทาชนบุรี0802222002